อย่าอย่าดิ้นเร็วๆเจ็บแล้ว
อ่าเร็วลูก อ่างกว้าง
อ้ากว้างอ้าปาก
อย่าจับมือติ
ไหน อย่าอ้าอ้าเฉยๆดิอ้าวยังไม่ได้กวาด
อ่าเงยติลูก
<laughs> อ้าเฉย
เงยไว้
โอ้โหคอตันติ๊กเลยเดี๋ยว โอ้โหถ้ามึงบอกว่าอย่าปล่อยให้เป็นหลายวันว่ะ คอมันตัน
อ่าแล้วลูก
โอ้โหตายห่าเลยเนี่ยทำไม นี่ เหลือนิดเดียวเองอ่ะ
เหรอ
โอ้
มีน้ำไหม
ไปมันให้ลูกไม่เป็นไรอ้วกได้ได้อ้วกได้อ้วกได้ดี นั่งลง โอ้โหตายห่าเลยเนี่ยมันไม่ขึ้นขนาดนี้เลยเนี่ย
ขึ้นเยอะเหรอ
เอ็นดูอ่ะคอจะตีบอยู่แล้วก็บอกว่าบอกก็อย่าเอาไว้หลายวัน เป็นแล้วไม่ค่อยรีบมาโอ้โหมาขึ้นนี่ขึ้นหมดเลยเนี่ยกลางกลางเนี่ยเหลือนิดเดียวเองน่ะ